นานๆมีคนสวยมา
ได้ปะเนี่ย
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
สับไปเหรอ บ้ามันต้องมาเขี่ยเข้าหากันก่อน
เอาเอานมมาทับสตอแล้วก็สับ
ลงไปทับสตอแล้วก็สับ
ใช่
เฮ้ยสตอหนี
กูไม่ได้กินแน่เลย
ขี่มาทำคนมันเลยมึง
มันเหี้ยอะไรกูกูเห็นมึงกระต่อยเองกระต่อยเอง
ได้แดดไหมเนี่ย
ชัวร์ไว้ใจพรุ่งนี้
แดกไว้ลงครับสรุป
เย่ส่งได้วะ โคตรได้เลยครับพี่ต้องหาผัวทุกคนทำละ ได้กินขิมเชื่อ
หนูต้องรีบงัดนมขึ้นมาแต่มันจะแข็งแล้ว
เฮ้ย
เราจะม้วนไม่ได้
ลุงมาทำเลยลุงมาทำ
กูทำไม่เป็น
ลุง
ไม่ไม่ทำแล้วต้องทำให้เสร็จ
โอ้กูไม่ได้แดก
ชิบหายแล้ว เฮ้ยไว้ใจกูเดี๋ยวกูรีบให้
เออกูสงสัยในคลิปมันจะได้แดกไหมเนี่ย
เฮ้ยไว้ใจกู
ลุงเยลลี่อ่ะ
อยู่ข้างบน เดี๋ยวใส่ให้ตอนหลัง
เยลลี่สีแดงๆอ่ะ
ใช่ตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
โอ้ยอยากกินสีแดง
ได้ได้ได้ เดี๋ยววิ่งไปซื้อมาให้
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ ลุงไม่อยู่แล้วดิลุง
เออแป๊บ
ไม่ได้มาบ่อยอ่ะลุง
ไปอยู่ไหนมา
โอ้หนูไม่ได้มาที่นี่ค่ะ
ติดโควิด ติดโควิดใช่ไหม
ไงต่อคะ
ปล่อยให้ลุงอ่ะ
ไงต่อมันละเอียดแล้วเนี่ย
แล้วก็ป้ายๆไงเกลี่ย
แล้วก็เกลี่ย
แป๊บแป๊บ
เกลี่ย
แบแบ
โหดูจากในคลิป
สรุปเป็นไง
แม่งเหนื่อย
ทำยาก
ลุงทำได้ไงเนี่ย ป้ายเลยเหรอคะ
ครับผม
ไปไหนอะไปหน้าปะ
แรงๆ เอาอันใหญ่เอาอันใหญ่
เอาอันไหนป้าย
ใช่อันเล็กมันไม่ได้พื้นที่
เฮ้ย
แต่ลุงทำให้ดูนิดนึง
อ่าอ่า
หนูไม่ต้องกลัวมันเจ็บ แรงแรง
กลัวน้องเจ็บ
ไม่ใช่น้อง ลุงมันติดอ่ะ
แรงแรง ไหนไหน
Where is FIFA
ให้ลุงค่อยม้วนเลย ลุงลุง ลุงป้ายให้แล้ว
แล้วหนูก็เอาช็อกโกแลตอันหนึ่งลุงเข้ามาทำนะเดี๋ยวไม่ได้กิน
ม้วนเลย
ม้วนไงอ่ะม้วนดิ
ว่าไงคะ
เดี๋ยวรอมันรออีกแป๊บนึงให้มันแข็งก่อน นับนับ
ลุงตรงกลางหายอ่ะ
ตรงกลางมันไม่เย็น ถ้าวางไว้ตรงกลางก็ไม่แข็ง
หนูเอาช็อกโกแลตลุงเข้ามาทำ
ช็อกโกแลตไหน
อ๋อไม่ต้องเลือกรสเหรอคะ
ไม่ต้องเลือก ยังไงลุงไม่เข้าใจ
ก็คือวิปครีมแต่ว่าใส่ช็อกโกแลต ใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
ใช่ค่ะ
ไม่เข้าใจ
ไม่ทำ
ไม่เข้าใจ
หรอ เอาเป็นรสช็อกโกแลตอ่ะ
แบบไม่เอาสตรอเบอรี่อะค่ะเอาเป็น
อ๋อของอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อได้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 
แต่อีกการลุงทำ
นึกว่าอันนี้งงเลย ม้วนเลยครับลุยเลย
งง
ม้วนอย่างเงี้ยค่ะ
ดันเลยครับ
แบบในคลิปเลยมึง
ดูฝีมือนะครับ จะสวยมันหน้าตาไหมครับ
ลุงมาทำมือมันแข็งมากอะ
ดันเลยดันเลยใช้น้ำหนักตัวอย่าใช้แขน เออนั่นแหละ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 
อ้าวกูไม่ได้กิน
เออ
ลุงเท่า
สวย
พอเลิก
ไหร่คะ
สวยอันนี้อันนี้อันนี้ของเป็นของเพื่อนไม่เป็นไร ไม่สวยไม่เป็นไรเละช่างมัน
กูทำให้เลยแล้ววันเกิดอะ
เอาวันเกิดหนูเหรอ
มันเกิดเจ้าของ
เฮ้ย
จริงไหม
จริง
มันไม่แข็งอะลุงเอาไหม
เกิดเดือนอะไรอ่ะ
เดือนนี้แหละ
อ้าวเดือนนี้เดือนอะไรกันยาเดือนเก้า
กินอย่างนี้แหละขิม
โอ้โห ได้เพื่อนยังไงมันก็เข้าท้องเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็สภาพนี้แหละตอนอยู่ในท้องอ่ะ
เออเหมือนกันแหละ
วันนี้ทำแต่สิบบาท